การทำงานด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความตั้งใจและเอาใจใส่ศึกษานั้น เป็นการพัฒนาบุคคล ให้มีคุณภาพสูงขึ้นโดยแท้ และบุคคลที่มีคุณภาพอันพัฒนาแล้ว ย่อมสามารถจะพัฒนางานส่วนรวมของชาติ ให้เจริญก้าวหน้าได้ดังประสงค์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติราชการ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน สหวิทยาเขต1สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ที่เคารพทุกท่านค่ะ โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ภายใต้การบริหารงานของนายเสกสรร สัมฤทธิ์ผู้อำนวยการผู้มากด้วยความสามารถ มีภาวะผู้นำที่โดดเด่น มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน ท่านผู้อำนวยการเสกสรร สัมฤทธิ์ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สรุปผลการปฏิบัติงานเฉพาะในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน บริหารจัดการด้วยระบบที่มีคุณภาพเพื่อความเป็นเลิศ สร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ภายใต้การบริหารด้วยนวัตกรรม WT Style Model ประกอบด้วย W Willingness ความเต็มใจ T Teamwork การทำงานเป็นทีม S Standard มาตรฐาน T Technology เทคโนโลยี Y คือ Yield ผลลัพธ์ L Learn การเรียนรู้ E Education การศึกษา และ S System ระบบการทำงาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการจัดทำแผนมาตรฐาน การเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ และสอดคล้องกับภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของผู้เรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ภายใต้การบริหารด้วยนวัตกรรม WT Style Model เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ผ่านการมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญของครู มีคุณภาพตามมาตรฐานที่ 3 ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม กระบวนการบริหารและการจัดการตามมาตรฐานที่ 2 มีระดับคุณภาพดีเลิศ ครูและผู้ปกครองร้อยละ 95 มีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการของโรงเรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีการจัดประชุม PLC หัวหน้าฝ่ายบริหารทุกกลุ่มในทุกชั่วโมงแรกของวันอังคาร จัดประชุม PLC หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ในชั่วโมงแรกทุกวันพุธ และดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอนดำเนินการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเลือกใช้สื่อ และแหล่งการเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดการเรียนรู้ตามแผนการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา และส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาต่อไป การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินกิจกรรมนิเทศภายในสถานศึกษาในรูปแบบออนไซต์เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู100%ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ PLCLS ทั้งระบบเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมการบริหาร WT Style Model พัฒนาครูจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยครูทุกคนมีรายงานการแก้ปัญหาผู้เรียนผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพและศึกษาบทเรียนร่วมกัน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจและเป้าหมายของสถานศึกษา ตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องและความเชื่อมโยงของสายงาน มีความครอบคลุมขอบข่ายและภารกิจหลักของสถานศึกษา การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยบริหารงานด้วย WT Science Model การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้นำเทคโนโลยี Student Care Application มาใช้จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่เข้มแข็งและทั่วถึง ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โดยจัดทำกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก มีผลการใช้นวัตกรรมการบริหารเชิงรุกเป็นที่ยอมรับของวิชาชีพ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการการใช้นวัตกรรม WT Styles Model เพื่อการบริหารให้เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยเน้นเป็นระบบ ถูกต้อง สะดวก และทั่วถึง และชี้แจงให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ มอบหมายงานโดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือและผู้ที่เกี่ยวข้อง บริหารด้วยนวัตกรรม WT Styles Model อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมประชุมและอบรมสัมมนาต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พร้อมส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้ารับการอบรมสัมมนา เพื่อเป็นการพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถ และทักษะในการพัฒนาตนเองและผู้เรียนให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ พร้อมทั้งวางแผนการใช้เทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนของแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ และอำนวยความสะดวกในการนำเทคโนโลยีมาใช้และติดตามผลอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ดำเนินการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วม ในการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาและแผนปฏิบัติราชการประจำปี หรือแผนปฏิบัติงานประจำปี และได้รับการเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วม ในการดำเนินโครงการของสถานศึกษาทำให้พบจุดเด่นดังนี้ 1. ผู้บริหารสถานศึกษามีนโยบายในเรื่องของการบริหารงานคุณภาพ สถานศึกษาอย่างชัดเจน โดยมีการกำหนดกลยุทธ์การบริหารสถานศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนา 2. ในการจัดทำมาตรฐานการจัดการศึกษาของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา จะเน้นการบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต วิริยะ อุตสาหะ ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ หน่วยงานการศึกษา และคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่ชอบด้วยกฎหมาย ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน และสังคม ตรงต่อเวลาและอุทิศต่องาน รักษาชื่อเสียงและเกียรติยศศักดิ์ศรีของตำแหน่งหน้าที่ของตน ไม่กลั่นแกล้งกล่าวหาหรือร้องเรียนผู้อื่นโดยไม่มีข้อมูลความจริง และไม่กระทำหรือยอมให้ผู้อื่นกระทำการหาประโยชน์อันอาจทำให้เสียชื่อเสียง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา รางวัลผลงานด้านการพัฒนาตนเอง ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ด้านวิชาการระดับดีมาก ด้านผู้เรียน นางสาวชานเทล มอริเซตได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองวิ่ง 100 เมตรหญิง สถิติ 12.16 วินาที และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญเงิน วิ่ง 200 เมตรหญิง สถิติ 25.23 วินาที ในการแข่งขันรายการ 21st Indonesia U18 Open Championships 2024 ณ เมนดาลาครีดาสเตเดียม อินโดนีเซีย นางสาวมุทิตา โกมลทิติ นางสาวณัฐธัญญา เลียวศรี นายสพลยิ่งมี ได้รับรางวัลเหรียญทอง เกียรติบัตรรางวัลพิเศษ 2 รางวัล จากการแข่งขันนวัตกรรมโครงการ One Idea One World 2024 ประเทศตุรกี นางสาวชานเทล มอริเซตได้รับรางวัลเหรียญเงินหญิงวิ่ง 4 คูณ 100 เมตร การแข่งขันกรีฑาเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปี ชิงแชมป์เอเชีย รายการ 21st Asian U20 Athletic Championships 2024 ณ เมืองดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสุรีรัตน์จุ้ยกระยาง นางจันทาสังโสมา นางอัญชลินผมงาม นายกวินพัฒน์ศรีพิพัฒน์ นายภัยจิตทองพันธ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง รางวัล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2567 ระดับภูมิภาค เรื่อง รูปแบบการเรียนรู้ PSCDS เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญ 5 ประการ ของนักเรียนโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน นางสุดารัตน์คงอิน นายขวัญชัยถึงดี และนางสุรีรัตน์จุ้ยกระยาง ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยมชนะเลิศ เป็นตัวแทนรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ขนาดใหญ่พิเศษ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษาพุทธศักราช 2566 โรงเรียนวีรวัฒน์โยธินได้รับรางวัลถ้วยแชมป์ประเทศไทย ประเภทยุวชนชาย การแข่งขันกีฬาซูโม่ยุวชน เยาวชนและประชาชนครั้งที่ 5 ชิงแชมป์ประเทศไทย โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบลูกเสือสู่ศตวรรษที่ 21 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 นายเสกสรร สัมฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ส่งเสริมศักยภาพที่หลากหลาย ในสไตล์ที่เป็นคุณ